เอ็ดเพื่อสั่งให้มันอยู่น้ำแต่บูบักฮานี่
พระองค์เอ้ยอยู่บอกไปทัวร์นะ คนทั่วหลายเขาเบิ่งในไล่อยู่ในตอนนี้พระองค์
กูเงือดอยู่ดอกเฮ็ดให้เมียสองคนสามัคคีกันนี่กูเงือดเงือด
เรวัดพระอักบ่ได้ ย้อนเรวัดนั่นเบิดหลาย
มีคาถาดีบอกอายเนี่ย
อ่า
บอกมันในบางอันนี้เมียตายไม่ไหมเนี่ย
ขอโทษ ขอโทษเด้อ กูไม่เห็นล่ำเรืองอย่างนี้ โอเค สิให้ข้าถาไป เจ้าสิยังก่อน
ฮะ
สิยังก่อน
ซื้อซื้อสีกา
อ่าพี่น้องครับไอ้ผมนี่บอยสิไม่ใช่เด้แต่ว่าค่อยนี่ค่อยของผมอีหลี เสียงคาถาเนี่ย
ขอ
ตั้งนะโม โอมนะโมตัดเสือ
โอมนะโมตัสเสีย
เหลือนั่นกระตัดศก
เดียนะกตัส
เหลือตัดศกพิษผ่าเหตุสุมือ
เป็นการส่งผิดผาตรง
เหตุกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า ยามเมื่อคืนผู้สาวมาหา
เฮ้ย เฮ้ย
เอาไฟอาบัติบ่นี่
ฮะ
อย่าสิว่าอย่าว่าสิไปมีเมียทางพยัคฆ์อีกถอขอร้องล่ะ
สัพพตาอปติโยอโรเจมิสัพพตาอปติโยอโรเจมิ ผมอาบัติเลยเด้
โปงอาบัติแล้วก็ถอดผ้าเหลืองออกมันบ่เหมาะสมมันน่ะถอดออกแล้วกันนี้
แม่
แม่พญากูเลยสิใจแก่
โอ้แม่โอ้แม่
แม่พญากูมันบริพ่อหลายปีแล้ว ใจเย็นๆนะแม่
แม่ตั้งสตินะเพคะ
อดทนเอา บุญบังไฟก็ได้เขาบ้านเนาะ เสด็จแม่พระยกค่ะ หากเสด็จแม่จะทำสงครามมอนฉันสิ